อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Review Hub เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุดวันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับกระบะไฟฟ้าล่าสุด จากค่าย BYD ที่หลายคนตั้งตารอคอยกับ BYD Shark 6 Pickup Truck ที่ถือเป็นการเปิดตัวครั้งสำคัญของตลาดกระบะไฟฟ้า โดยรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อผสมผสานความแข็งแกร่งแบบกระบะเข้ากับเทคโนโลยีล้ำสมัย และความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม BYD Shark 6 มาพร้อมดีไซน์ที่ดุดันแต่ยังคงความทันสมัยตัวรถใช้เส้นสายคมชัดกระจังหน้าออกแบบ ให้เข้ากับคอนเซปต์รถไฟฟ้าเต็มรูปแบบไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบ ช่วยเพิ่มความโฉบเฉี่ยว และปลอดภัยยามค่ำคืน ด้านท้ายรถมาพร้อมไฟท้ายแนวยาวเต็มความกว้างดูพรีเมียมและบึกบึนอย่างลงตัวโดยรวมแล้ว Shark 6 ถ่ายทอดอารมณ์ของกระบะสปอร์ตที่ผสานความหรูหราเข้าด้วยกัน ในด้านสมรรถนะ Shark 6 ใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าเต็มรูปแบบ จากเทคโนโลยี Blade แบตเตอรี่ที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัย และความทนทานพร้อมมอเตอร์คู่ที่ให้กำลังสูงการเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ภายในไม่กี่วินาทีถือว่าเป็นกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งพลัง และความเร็วขณะเดียวกันยังมีระบบขับเคลื่อน4ล้ออัจฉริยะที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการลุยเส้นทางทุรกันดารหรือการใช้งานเชิงพาณิชย์ ภายในห้องโดยสารของ Shark 6 ออกแบบ ให้มีความทันสมัย และกว้างขวางเบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงแผงคอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่ ที่รองรับทั้งระบบสั่งงานเสียง และการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน มาพร้อมระบบอินโฟเทนเมนต์ที่ครบครัน ทั้งระบบนำทางกล้องรอบคัน และการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ผู้โดยสารยังสามารถเพลิดเพลินกับระบบเสียงคุณภาพสูงที่ติดตั้งมาอย่างเต็มรูปแบบ ในด้านความปลอดภัย BYD ไม่เคยทำให้ผิดหวัง Shark 6 มาพร้อมระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบช่วยจอดอัตโนมัติและถุงลมนิรภัยรอบคัน ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองปลอดภัยมากขึ้น จุดเด่นอีกอย่างคือ Shark 6 มีระยะทางวิ่งต่อการชาร์จที่ยาวนานเหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกลระบบชาร์จเร็วสามารถเติมพลังได้ภายในเวลาอันสั้น ลดความกังวลเรื่องการใช้รถไฟฟ้าในระยะทางไกล BYD Shark 6 Pickup Truck จึงไม่ใช่เพียงกระบะธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ของอนาคต การเดินทางที่ผสมผสานความแข็งแกร่งความหรูหรา และความยั่งยืนเอาไว้อย่างลงตัวสำหรับใครที่กำลังมองหากระบะที่ตอบโจทย์ ทั้งด้านสมรรถนะเทคโนโลยี และความปลอดภัยรุ่นนี้ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดติดตาม Auto Review Hub เพื่อรับชมรีวิวรถใหม่ล่าสุดก่อนใคร และเป็นกำลังใจให้เรานำเสนอข้อมูลยานยนต์ที่ครบถ้วนและทันสมัยอยู่เสมอ